รถไถนาเดินตาม yanmar 11 แรงนะครับ เครื่อง 11 แรงนะครับ ระบบเกียร์มีเกียร์ low เกียร์ high นะครับนี่ low ตัวนี้ high นะครับฝากเดินหน้ามานี่ high
อ๋อมันต้องพักแล้วเฮียเนี่ยมันบอกไปต้องพักผม
นะครับ เกียร์1 2 3นะครับมี low มี high นะครับตัวนี้ เอาลองควงสตาร์ทหน่อย ขาตัวนี้ปรับขึ้นลงได้นะครับเนี่ยปลดล็อกนี่แล้วปรับขึ้นลง
เฮียเล็กหน่อย
อ่ะนี่เร่งคันเร่ง ครับติดง่ายนะครับ คันเร่งอ่ะลองเลย ตัวนี้หมุนปรับขึ้นลงได้ โอเค นะ อ่ะโอเค
เอาเดินได้นะเฮีย
เอา ตัวนี้ low นะครับ low เกียร์2นะ3 low ก็ให้ ตบไป ตบให้สุดแล้วมาทางนี้ เอาให้อยู่นะ เบาเบาเบา เอาไม่ต้องปั่น เอา นี่เกียร์ high นะวิ่งเร็วนะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องแรง ถอยหลังมาถอยหลังมา เดี๋ยวเอาไม่อยู่ ไป
แล้วเฮียแล้ว
ถอยหลัง low
หายไม่ได้เอาต้องเป็นโลอย่างเดียว
high เอาไม่อยู่ เดินหน้ามาปั่นตีดินไปเลย ดึงครับ เข้าหนึ่ง ตีดิน โอเค อะไร เอา low ดิไปข้างนู้น นี่มัน high กดเกียร์ว่าง ไป เอาไป เนี่ย ใช้ low นะฮะตัวนี้ ปั่น low ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยว ต้องการลึกต้องการกินมากกินน้อยก็ปรับตัวนี้ได้เลยนะครับ มีขาปรับ ดูนะ สวยงามปั่นได้ดี เครื่อง11แรงท่านใดสนใจโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะครับ 0816221299
ฟูดีเพีย
ฮะ
ขึ้นฟูดิ ขึ้นฟูเลย
ปั่นได้ดี ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ 0816221299 นะครับ ถอยหลังมา กดเกียร์ว่างก่อนเปลี่ยนเกียร์